อากลับมากันต่อครับการที่ผมเมื่อกี้นี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ใส่ไปหมดแล้ว <coughs> ของก็ เต็มไปหมดแล้ว ผมว่าผมต้องได้นั้นมาแน่นอนแล้ว คลิปเนี้ย ไอ้นั่นเขาเรียกว่า ยาสปีด หรือถ้าเราเรียกแบบโปรเจกต์เราก็คือ กระถานินจา กระถานินจา ยาสปีดเอ็กเซน ยัง ยี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้า สิบหกสิบ อุ้ย เกินด้วยซ้ำ เหลือยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไม่รู้ ใส่ไปก่อน คือจะเก็บไว้ในกล่องเนี้ย นะครับ แล้วก็คือแบบว่า ต้องทำผมจะทำ quest ของยาดีให้หมดก่อน ผม quest ยาดีหมดแล้ว ของที่อยู่ในกล่องเนี่ย เราจะสามารถเอาออกมาใช้ได้ เพราะว่า จะได้ไม่ซ้ำกับของไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ผมเอามาใช้เกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ไอ้นี่ทำไมถึงจะได้เต็มก็คือ ไอ้สิบห้าวิก็สิบห้าตัว ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยว พวกนี้ได้ได้เลย แต่ผมต้องทำอันนี้ อันนี้ monster อะไรก็ได้ให้ครบ สมมติว่าคุณจะทำจะฆ่าซอมบี้ก็ซอมบี้สิบห้า ซอมบี้สามสิบ แล้วก็ซอมบี้หกสิบสี่ตัว อย่างเงี้ย สิบห้า สามสิบ หกสี่ อืม รอ ช่วงเวลานี้ไปตัดไม้รอดีกว่า อืม ขออนุญาตปิดฝนนะครับ เนื่องจากว่าแบบ ถ้าไม่ปิดในแบบเสียงแบบโคตรรำคาญนะ คราฟเป็นไม้ธรรมดาแล้วก็ ทำเป็นสติ๊กให้หมด ตอนนี้ที่คิดได้คือมีแค่ ยาสปีดนะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรต้องใช้ทองด้วยแหละไม่งั้นทองมันจะไร้ค่าทันทีเลยใน Minecraft หกสิบสี่อันเดะเดะเปะเปะเชะเกะ สี่เก้าสี่เก้า เก้าแล้ว ขยายข้างบนหน่อยดีกว่า ดินเพื่อเอามาเพื่ออะไรเรายังไม่รู้เลย ต้องผมตัดไปตอนในที่ อ่ะ เรามาเอาอันสุดท้ายเข้ากล่องกันดีกว่าครับ โอเค one two three ใจ มาเลยยาสปีดของฉันวันเด็กแว้นเก่ามาแล้ว แล้วก็ที่เหลือนี่ หนึ่งสองสามสี่ ทำ pickaxe สี่ทำ pickaxe สองอัน นี่ คือของในกล่องนี้คือ ถ้าอัดวันไหนจะเอาเปิดให้ดูทันทีนะว่ามันยังเหลือเท่าเดิม ก็คือผมไม่เอาไปไหนหรอก เก็บ จะออก ไป ตัดไม้ เหลือสองอันทำดาบ เก็บดาบหินไว้ ได้เวลาทำกล่องเพิ่ม ขุดเพิ่มแป๊บ